สวัสดีครับ ผมเต้ทิติครับ นี่ผมก็ได้ดูได้ดูคลิปของ น้องปั่นนะครับ น้องพูดว่าเป็นคลิปที่น้องไปพยายามไปนั่งรถไฟ ไปแคลิฟอร์เนียนะ แล้วแบบน้องได้เจอวิวที่มันสวยมาก น้องทำเสื้อขายแล้วมันบอกว่า one life ไหมมีชีวิตเดียวก็ต้องใช้มันคุ้มค่าที่สุดใช่ปะ ซึ่ง คนหลายคนคิดอย่างนั้นว่า เรามีชีวิตเดียวเราต้องใช้คุ้มค่าที่สุด ผมขอลองเปลี่ยนเลนส์หน่อยอยากจะ ทดสอบภาพ อันนี้คือเลนส์สิบเจ็ดเจ็ดสิบของ Tamron นะ ส่วนอันนี้จะใช้จะลองใช้เลนส์ kit เพราะว่า Tamron มันดีมากก็จริงตรงที่แบบแม่งเนี่ยคือเรา อยู่ห่าง อยู่ห่างจากเลนส์แค่ประมาณไม่ถึงห้าเซนอ่ะ ก็คือสามารถแบบโฟกัสได้อยู่แต่ของ แต่ของ Sony ก็คือ คืบหนึ่ง ของ Tamron โฟกัสแค่นี้ ได้ แค่นี้ Tamron โฟกัสแค่นี้ Sony คืบหนึ่ง Sony ที่ว่าก็คือ ไม่ใช่เลนส์ kit นะ เป็นตัว เป็นตัวนี้ มีรอยกระแทกไหม สิบแปดร้อยห้า เอฟ สี่ เป็นของ เอ่อ เอ พี เอส ซี นะครับ ถอด เราจะถอดเลย ถ่ายไปด้วยถอดไปด้วยเลย มันไม่กลัวอยู่แล้ว ต่างกันแค่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือ โฟกัสไม่ได้เลยจ้า เฮ้ย โฟกัสหน่อย ยังไม่โฟกัสนะครับ คือเข้าใจแหละว่าเป็นเลนส์ kit มันก็จะห่วยกว่า โอเค แต่ว่าข้อดีของเลนส์ kit ก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้จะถ่ายงานคุณภาพแบบคุณภาพเวอร์มากๆ คุณภาพแบบ ถ่ายเจาะอาหารมากๆ อะไรเงี้ย เราก็ใช้เลนส์ kit ก็ได้ป่าวะ คือแบบ คือเข้าใจตัวเองแหละว่ามันมันเห่อ Tamron มานานมากอะเราก็ไม่ใช้เลนส์อื่นเลยนอกจาก Tamron พูดเหมือนมีหลายเลนส์ ก็คือไม่ใช้เลนส์ kit เลย ไม่ว่าสถานการณ์จะบีบคั้นแค่ไหนก็ตาม ผมก็จะใช้ Tamron ใช่ไหม แต่ทีนี้ ขี้เกียจพกกล้องแล้วพูดเยอะนะ พูดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรเยอะแยะมากมายพูดทำไม พูดให้ใครฟัง ใครดูช่องกูก่อน ดูอยู่ปะ ยินดีด้วย ขอบคุณมากครับ มันสำคัญจริงๆนะครับ ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีพูดเยอะมากมายนะครับ อ่ะเก็บไว้นี้ก่อน จะทำอะไรอ่ะอ๋อเราก็จะบอกว่า คนส่วนใหญ่เขาอยาก อยากใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุดเท่าที่จะคุ้มได้ใช่ป่ะแต่เราเป็นพวกที่แบบแต่เราเป็นพวกที่แบบ เราอาจจะแค่เป็นคนที่ต้องการ มีชีวิตอยู่อย่างน่าเบื่อหน่าย แล้วก็ตายไปอย่างเงียบๆ ถึงแม้ว่าเป็นคนหิวแสงเป็นคนหิวกล้องเป็นคนที่อยากเป็นดาราชอบแบบอยากเป็นดาราชอบทำงานหน้ากล้อง ชอบมีชื่อเสียงโด่งดังชอบให้คนจำได้คนมาขอถ่ายรูป แต่ก็มี part ใหญ่ๆมากๆในชีวิตที่ อยาก ใช้ชีวิตน่าเบื่อน่าเบื่อ มีความสุข กลางๆ แล้วก็ตายไปอย่างเงียบๆ หรือว่าเป็นเพราะว่าที่ผ่านมา มันอยู่ในช่วงโควิดอยู่บ้านอยู่บ้านไม่มีงานอยู่บ้านไม่มีงานอยู่บ้านไม่มีงานไม่กล้าออกไปไหนไม่อยากออกไปไหน ไม่มีตังออกไปไหน มานานเกินไปแล้วก็ได้ ต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วล่ะอาชีพที่ เคยทำมาก่อนโควิดมัน ไม่สามารถทำต่อได้แล้วในเมื่อมีเจ้าเชื้อไวรัสตัวร้ายตัวนี้อยู่ในอยู่ในโลกใบนี้แล้ว เราก็ต้อง เปลี่ยน ทุกอย่างในชีวิตเริ่มต้นใหม่หมดเลยทำเป็นคอนเทนต์ดีกว่าว่า ไอ้เจ้า คอนเทนต์ใหม่เหรอ ไอ้เจ้าชีวิตใหม่การเริ่มต้นใหม่เนี่ย ที่มีส่วนหนึ่ง ก็อยาก ใช้ชีวิตที่คุ้มที่สุด อ๋อควรที่จะไปเก็บของในรถก่อน <laughs> ก่อนที่จะพาแม่ไปข้างนอกได้นะครับ เอากล้องลงมาถ่าย ว่าแบบ ว่าแบบ จะเก็บรถ แต่ก็คือลืมถ่ายแล้วก็เก็บรถสะอาดแล้วเดี๋ยวเหลือเหลืออีกจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้เก็บดีๆ คือแค่นั้นแหละ เพราะส่วนใหญ่คืออยู่ข้างหน้าหมด หนึ่งในสิ่งที่ เมาแล้วเอากลับบ้าน ร้านเหล้าสักร้านหนึ่งอะ ที่มีกรวยจราจร จำไม่ได้ว่าร้านไหน มัดยากมัดเย็นนะฮะ ถ้าเกิดปากถุงเหลือที่น้อยนะฮะ มัดยาก
ให้เขาหยิบถุงให้แล้วไม่เอา
เงาถุงดีกว่ามั้ย
ไม่เอาเหรอ
อืม save โลก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ผักชีอะไรนะผักชีก็น่ากินนะ เอาไว้ลูก
เดี๋ยวค่อยทีเดียวบนรถ